วันนี้เรามาดูเหรียญหลวงพ่อดำถือไม้เท้ายืน ของวัดตุยงที่ออกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทันหลวงพ่อนะครับ เพื่อนๆเป็นรุ่นสี่นะ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาดูบล็อกที่ผมแยกนะครับ พอเราเก็บได้มากขึ้นเนี่ย ก็จะรู้สึกมีความแตกต่างของเหรียญในแต่ละบล็อกนะฮะ วันนี้ก็เลยสังเกตแล้วก็ เห็นว่าบล็อกเนี้ยเป็นบล็อกที่มี ด้านหลังนะครับ ก็คือ มีขีดนะ ก็เลยเดี๋ยวจะถ่ายสองเหรียญนี้ก่อนนะครับ แล้วเหรียญถัดๆไปก็ตามอีกทีนะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญยืนนะครับของ พ่อดำนะฮะวัดตุยงจังหวัดปัตตานีนะครับ หรือว่า ชื่อ สมณศักดิ์ของท่านก็คือพระราชพุทธิรังษีนะครับ ออกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ท่านมรณภาพในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ก็ยังทันท่านอยู่นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นสี่นะครับ วัดตุยงเนี่ยชื่อวัดก็คือวัดมุจลินทวาปีวิหารนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูใกล้ๆนะครับเพื่อนๆสำหรับสองเหรียญนี้นะครับ ลักษณะทั่วไปก็คือเป็นหลวงพ่อดำท่านยืนถือไม้เท้าอยู่นะครับ ด้านล่างก็จะมีเขียนเป็นสมณศักดิ์ของท่านนะครับ พระพระราชพุทธิรังษีนะครับ แล้วก็หลวงพ่อดำนะครับ เนี่ยนะแล้วก็มีอายุของท่านนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ด้านหลังก็จะเป็นยันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เขียนชื่อวัดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีวงเล็บวัดตุยงนะ เนี่ยนะครับ วัดมุจลินทวาปีวิหารนะวงเล็บวัดตุยงนะครับ อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีพศที่สร้างก็คือสองห้าสองสองนะครับ เนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดเป็นของแท้นะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะ สระอิตรงนี้ต้องเป็นรูปสระอิที่เป็นโค้งๆนะครับ ถ้าเป็นขีดเดียวเนี่ยเส้นตรงๆเนี่ยก็วางก่อนเลยนะครับ และอีกสำคัญก็คือขอบเหรียญตรงนี้นะครับ จะมีความหนาแล้วก็ balance ซ้ายขวานะครับ หนาอย่างนี้เลยนะ ไม่ได้แบบขอบหายไปนะครับ อ่าอันนี้เบื้องต้นนะ เรามาดูบล็อกนี้กันดีกว่านะครับ ที่ผมสนใจบล็อกนี้เพราะว่ารู้สึกว่าสวยนะครับ เนี่ยนะครับ ที่เรียกว่าบล็อกหลังยันขีดนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะมีเส้นแตกนะ วิ่งจากในยันข้างในทะลุขอบเส้น กรอบมานะครับ แล้วก็วิ่งมาถึงเส้นขอบนี้เลยนะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราลองลงกล้องดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหม เป็นขีดคมๆนะครับ ชัดเจนเลยนะครับเนี่ยนะทะลุมาตั้งแต่ ยันด้านในเลยนะครับ ก็มีขีดที่ไหลลงมาข้างล่าง ตรงกากบาทอีกนิดนึงด้วยนะครับเนี่ย ก็เป็นจุดสังเกตที่ง่ายมากเลยนะครับเห็นไหม ขีดแตกคมเล็กๆสวยเลยนะครับ แล้วก็เส้นเสี้ยนที่วิ่งกระจายไป ตรงขอบเหรียญนะครับ เนี่ยนะครับ เกิดจากการปั๊มกระแทกเห็นชัดเลยนะว่าเป็น เกิดจากพิมพ์เลยนะครับนะเรามาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่นะครับเพื่อนเห็นไหม เหรียญนี้ก็สภาพ ผิวเปิดกว่านิดนึงนะครับเนี่ยนะก็จะเห็นเส้นแตกเส้นนี้นะ เส้นเสี้ยนในการปั๊มกระแทกวิ่งไปที่ขอบก็เยอะนะครับ เนี่ยครับวิ่งมาจาก ยันด้านในเลยนะ เนี่ยนะครับวิ่งมาแบบนี้เลยนะ นอกจากข้างหลังแล้วนะครับที่ผมสังเกตของ เหรียญนี้นะครับเดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงนะครับ อ่า เนี่ยนะฮะ นะ เนี่ยนะครับ พอเราดูข้างหลังแล้วนะครับที่ผมสังเกตเห็นก็คือ ด้านหน้าของเหรียญเนี่ยนะครับ นะฮะก็จะมีจุดต่างๆอีก พอสมควรเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้สวยมากๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมมาดูจุดสัก สามสี่ จุดด้านหน้านะครับที่ผมสังเกตเห็นนะ เพื่อนๆไม่รู้จะเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ จุดแรกง่ายๆเลยนะครับที่ผมเห็นนะครับก็คือ เนื้อเกินตรงนี้นะครับเนี่ยนะ ระหว่างจีวรกับไม้เท้าที่หลวงพ่อถือเนี่ยจะมีเนื้อเกินอยู่ก้อนหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ เห็นไหมเป็นก้อนอุดอยู่ในไม้เท้าเลยนะ เนี่ยนะครับ ในบล็อกอื่นเนี่ยผมไม่เห็นมีนะอ่า แล้วก็เนี่ยครับดูอีกเหรียญหนึ่งนะ เนี่ยนะครับเห็นไหมมีเนื้อเกินนะครับ แล้วก็จุดที่สองที่ผมเห็นเส้นแตกนะครับเล็กๆนะ เนี่ยนะครับ ก็คือข้างจีวรหลวงพ่อข้างขวามือเราเนี่ย จะมีอยู่ขีดอยู่สามขีดนะครับ เนี่ยนะฮะ หนึ่งสองเป็นคู่ยาวๆนะครับแล้วก็มีเส้นสั้นๆอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นที่สามนะครับเห็นไหม เนี่ยนะครับ อยู่ข้างจีวรหลวงพ่อนะก็มีทั้งสองเหรียญเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ เวลาเรามีเหรียญเป็นคู่แล้วเอามาเทียบเนี่ยมันจะได้ดูง่ายนะครับ อ่านี่ไม่ชัด เนี่ยนะครับ เนี่ยนะ ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเอาเหรียญนี้เป็นพื้นฐานก็แล้วกันนะเพราะเหรียญนี้จะส่องง่ายนะครับ อ่าเรามาถึงจุดที่สามนะครับก็คือตรงชอช้างนะครับแล้วก็ไม้หันอากาศตรงคำคำว่าพระราชพุทธิรังสีหลวงพ่อดำแปดสิบหกเนี่ยนะครับ นี่เพื่อนเห็นตรงปลายชอช้างไหมครับ เห็นไหม จะมีเส้นขีดไปถึงขอบนะครับนิดนึงนะ นี่ฮะเส้นคมๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงไม้หันอากาศนะ นี่นะครับจะมีเส้นขีดนะขึ้นไปตรงขอบพื้นฐานที่หลวงพ่อยืนนะ เนี่ยนะครับ เห็นไหม ชัดเลยนะอ่า เนี่ยนะครับ เห็นไหมมีทั้งคู่เลยนะนี่นะครับ เนี่ยนะอันนี้ชัดเลยเห็นไหมตรงไม้หันอากาศนะเนี่ยนะครับ อ่า แล้วก็ นะครับ ที่สุดท้ายที่ดูขอบกันบ้างนะครับเพื่อนๆนี่เอาเหรียญมาเทียบกันนะครับ ตรงประมาณเก้านาฬิกาเนี่ยผมเห็นรู้สึกว่าขอบเขาจะเหมือนกันมากเลยนะเนี่ยนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับขอบก็จะเป็นตัดขาดครึ่งๆแบบนี้นะครับ และตรงนี้ก็จะ มีเนื้อแบบเหมือนเหมือนกันนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะอ่าก็มี ขีดเส้นตรงนี้สามนะครับแล้วก็เนื้อเกินตรงนี้นะแล้วก็ชอช้างตรงนี้นะครับกับไม้หันอากาศนี่นะ แล้วก็ เส้นแตกด้านหลังนี่นะครับที่ผมเห็นนะสี่ห้าจุดเนี้ยแล้วก็ ขอบก็จะเป็นการตัดแบบ เนี่ยนะครึ่งๆอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนนะ โอเคนะประมาณนี้นะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อดำยืนหลังยันขีดนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ